เกิดเหตุนะครับ ตอนนี้เกิดเหตุอ่า เจ้าภาพ
ของการลงนะคะ บางคนอาจจะไปเม่นว่า พอ
เราบ่เคยพูดความเท็จ
หนูเว้าเรื่องจริงค่ะพี่น้อง แล้วก็บางคนนะคะแต่ว่าที่อีหลาบ่ได้ไปขึ้นวงหมอลำก็คือ
สร้างบุญกุศลตลอดเพราะฉะนั้นคุณนกพงศกรไม่ว่าจะเจอ